แล้วก็นอกจากนี้นะครับในวิทัศน์ประวัติที่เราได้ชมไปช่วงต้นนะครับก็จะเห็นว่าจะมีภาพบรรยากาศในกองถ่ายหนังซึ่งน่าจะเป็นถ่าย
ว่าระหว่างที่ เราจะร้องเพลงระหว่างที่อาจารย์ประทับมือไม่งั้นมันมืดไป เราก็บอกให้ทุกคนช่วยกันเดี๋ยว
ภาพยนตร์ด้วยนะครับน่าเสียดายนะครับที่ภาพยนตร์ม้วนดังกล่าวนะครับไม่ได้
ให้ไอ้หนู ชวนามเป็นนักร้องถ้ามันหนักแล้วเรา ต้องช่วยกัน
ยังไม่ถูกค้นพบนะครับ เราเลยไม่โอกาสได้เห็นผลงานการสร้างภาพยนตร์ของท่านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น อีกหนึ่งถ้าใครนะครับเจอฟิล์มม้วนนั้นนะครับอย่าลืมมาที่หอภาพยนตร์เอามาให้หอภาพยนตร์นะครับ เราจะได้เห็นผลงานอาจารย์กันนะครับผม เดี๋ยว โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์
ไม่แก่ยกขาไม่ได้ นะ
ห้อยขาได้ละ เดี๋ยวขอหลบทางนิดหนึ่งนะครับขอหลบทางนิดหนึ่งนะครับ
ขอหลบทางกระบะให้กระบะปูนนิดนึงนะครับ
ถ้ายังไม่แก่ไม่รู้หรอก
ประโยคเด็ด
อีกครั้งหนึ่งนะครับใครยังไม่แก่ไม่รู้นะครับอาจารย์บอกนะครับ
ประโยค สัจธรรมชีวิต
ยืนก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้
ดีแล้วเราจะทำชีวิต
ใช่สัจธรรมชีวิต
นะครับ เดี๋ยวรอ เห็นลูกศิษย์อยากจะเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับระหว่างทำพิธีนะครับจะมีกลุ่มลูกศิษย์อยากจะขอ
โดนกระบะปูนิดนึงนะ
ร้องเพลงนะครับประกอบด้วยนะครับ ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
โบกมือนะเมื่อไหร่ได้
คุณจอย เดี๋ยวอาจารย์ลอง วางที่อาจจะต้องทาออยก่อน ทาเฉพาะฝ่ามือนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่ง
เหมือนล้างมือแม่เหมือนล้างมือเหมือนล้างมือแม่
Come on and play the see you polka. Come on and play our boom boom band. Come on and play the see you polka.
แล้วแม่ก็เอามือ กดลงไป กดลงไป กดเลยลึกๆเลย
เดี๋ยวหลังมันมา
อ่ะเดี๋ยวช่วยอ่ะ
เอาเลยครับอาจารย์
กดลงไปเลย อยู่นิ่งๆนะแม่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
Come on and play the see you polka, and you will know that life is gay. Come on and play the see you.
อะไรหล่นครับ
ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
ฮะ อ๋อ
หวานไม่ได้
ได้แล้วครับอาจารย์
Play the see you polka. Forget those lectures and
อุ้ยโทษครับอุ้ยโทษครับโทษครับ
Don't ever stop
เอามือขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอามือขึ้น
The exam. So I see
ชูมือ
ชูมือเลยครับอาจารย์
Go, go, go!
โชโชโช
Can you see?
เดี๋ยวตอนต่อไปสักครู่นะครับเราจะหมุนฉากนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะ
เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือให้อาจารย์ล้างมือสักนิดนึงนะครับ
I love you too. So let us sing this See you polka.
โอ้นี่โดน พาวอักษร
Let's fall in love on see you way. Don't ever stop the boom boom bang. When you will pass the exam.
3
Let's go on see you.
ให้หน่อยได้ไหมครับ
Boom ชิคาโชโชโชบูมโบชิคาโชฮัวเวลาลงก่อนเฮดูซีลา
กราบอาจารย์สดใสค่ะ
ลาลงกรสด
หมูชวนาค่ะ
เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ล้างมือสักนิดนึงนะครับ จะได้ล้าง
แม่ถูมือ ถูมือถูแบบล้างมือ
สองครั้ง
ลิสา
เดี๋ยว
ตัวแทนศิษย์ครูตัวแทนศิษย์ครูหน่อย วันนี้เป็นไงบ้าง ฮะ มารอตั้งแต่บ่าย <laughs> มารอตั้งแต่บ่ายโมง เที่ยงเออเดี๋ยวโมงเช้า รอตั้งแต่11 โมงเลย
เมื่อกี้ไปดูครูข้างใน
เดี๋ยวถัดไปนะครับเราจะให้อาจารย์ได้เซ็นชื่อสักนิดหนึ่งนะครับใน ลานปูนนี้นะครับผมก็หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหลังจากพิมพ์รอยมือตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยรอยมือตรงนี้จะไปตรงไหนนะครับเรามีลานดาราของเรานะครับอยู่บริเวณด้านหน้าโรงภาพยนตร์ศรีศาลายานะครับโรงภาพยนตร์สีขาวนะครับด้านหน้าตึกนะครับก็ไปดูได้นะครับแล้วก็หลังจากที่ปูนเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเราจะ
เขียนภาษาไทยแหละ หรือจะภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่ชอบ
ถอดบล็อกนะครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ตรงจุดที่เราวางไว้นะครับ
สดใสอ่ะเดี๋ยวจะเอาตัวขึ้นนะ
ปวดหลังปวดหลังอย่ายก
ตอนนี้ในห้องฉายมีเพลงประกอบสักนิดนึงได้ไหมครับ
นี่ไงหนึ่งสองสามนิดหน่อยนิดหน่อย
จะได้เงียบๆกันไปครับผม
ตัวใหญ่ขนาดไหน
โอ้ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลย
ขึ้นยาก
โอ้นี่อะไรเนี่ย
ปูนค่ะปูนปูนปูนเดี๋ยวช่วยเช็ดก่อนเช็ดก่อน เดี๋ยวออกมาเช็ดก่อน
เอาออกมาเช็ดได้แม่ออกมาเช็ด
เขาเคลียร์เขาเคลียร์ อย่าลืมหาง
รอเสือแล้ว
ครับผมก็อาจารย์ก็จะเขียนชื่อนะครับเป็น
อย่ากดหลัง
อนุสรณ์ไว้นะครับ
ขอบคุณครับ
อย่ากดหลัง
ไม่ได้กดไม่ได้กด
เนี่ยกด
เอาที่มาก่อน
เนาะมีเงาอยู่ตรงนี้
ได้ไหมครับไหม โอเค เชิญครับมาแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน ขอบคุณครับ
ให้เวลานิดนึงนะครับอาจารย์บอกไม่แก่ไม่รู้นะครับต้องบอกเลยนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ
โทษนะครับ อ้าวเชิญครับเชิญครับเชิญเข้ามาเลยครับ
ไม่หนักใช่ไหม
วันที่1นะ
ใช่ครับ
วันนี้วันที่1 1แล้วก็2
เดือนอะไร
เดือนกุมภาพันธ์
ใครที่ไม่ได้ตรงนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีถ่ายรูปร่วมกันก็เดี๋ยวมาดูได้นะครับผม
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของศิษย์ครูใหญ่นะครับ ได้มารวมตัวกันเพื่อ ที่หอภาพยนตร์นะครับ ครูได้ประทับลายมือ ลายมือแล้วนี่ กำลังเซ็นชื่อนะครับ
เขียนไม่ใช่กอพอเลยครับเขียนกุมภาเลยนะครับ
พอสำเภาครับ
พอสำเภาค่ะ
พอสำเภา
พออะไร
พอสำเภาสำเภามาจากข้างล่าง
อาจารย์เขียนเดือนเต็มชื่อเต็มครับไม่ย่อครับไม่สองเลยไม่กอพอเลยกุมภาพันธ์เต็มๆเลย
6 7เลยไหมครับอาจารย์ดีเลยไหมครับ6 7
นั่นคือประยานมีประยานค่ะ
ออก
อ๋อกุมภาพันธ์น้อยเป็นน้อย
6 7 7ครับ ที่บ่าย 3แล้วยังครับ 67ดาวดวง200นะครับบ่าย 3ยังครับ นะครับผม
เดี๋ยวข้างหลังอย่าปล่อยจะล้มแล้ว
ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อย
ปากหน้าจะทิ่มในนี้
หลายคนสงสัยอาจารย์อายุเท่าไหร่นะครับจริงๆนี้ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวมีนาคมนี้อาจารย์90นะตอนนี้อาจารย์89นะครับบ่าย 3หรือยังครับบ่าย 3
67แล้วอะไรเออ
โอ้อาจารย์66
อ๋อ
ไม่ยอม
อ๋อยิ้มยิ้มยิ้ม
ลูกปาก
อ๋อ
รูปริมฝีปากนะครับ
โอ้โห โอเคครับ
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวต้อง
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณหลายคนที่นะครับเดี๋ยวจะได้นำแผ่นปูน ออกจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ อาจารย์จะมีการวางดาวดวง200นะครับ
เดี๋ยว
เขาน่าจะยื่นไม่เยอะแต่ว่าวางตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
วางดาวดวง200
อ๋อคุณจอยวางให้
เดี๋ยวโอเค
หรือว่าให้หมุนเป็นด้านขวางไหมครับจะได้วางตรงกลาง
ครอบครัวจะวางให้นะครับ
เดี๋ยววางให้แม่อยากวางตรงไหน
ดาวดวงที่
แม่อยากวางตรงไหน
ถือว่า
ในเนี้ย
ว่า
ตรงนี้ตรง
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงริมเดี๋ยวลองหมุนไปหมุนเอาด้าน ขวางก็ได้นะคะ
ตรงกลาง
ตรงกลางอ่ะ
กลางนะตรงกลาง
150เป็นเศรษฐานะครับคุณเศรษฐานะ
แบบนี้อย่างนี้ ยังไงดีแม่เอาแบบไหน
แบบอ่าน
แบบอ่านสบายสบาย
เดียวกับสดใส
อย่างนี้เหรออย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้
อย่าง simple
simple อะอย่างนี้เหรอตรงกลางเลยใช่ไหม
กลาง
center
ตรงกลางเดี๋ยวไปตรงกลางไม่ได้ ตรงไม้ม้วนอ่ะ ไหน
นี่
ไหนอันนี้ไม่กลางเท่าไหร่นะมันริม
ตรงไม้
แม่อยากได้ตรงกลางบล็อกดีเป๊ะเลยใช่ไหมเอาเป๊ะๆตรงกลางเอาตัววางให้หน่อย
นี่เลยนะ
ตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงไม่ค่อยกลางนะ
กะเอาตรงนี้แม่ เป็นกลางเลย เอาเลยนะไม่รู้ละวาง
ตรงกลางไหม
กลาง
นั่นน่ะอันนั้นน่ะกลางอ่ะคุณโจ้หย่อนเลยค่ะ
โอเค
กลางหมายถึงสำหรับทุกคน
กดลงไปกดลงไป นิดนึง โอเค
ขยายวงนิดนึง
ต้องลึกกว่านี้อีกปะคะ
กล้องได้คน การมองได้เห็นด้วยนะครับ
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวพลาด
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะ
เดี๋ยว
ไม่จบนะครับ
<laughs>
เขียนโต๊ะเข้ามาก่อนนะครับผม
สนุกเบาๆนะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคนทำเค้กมาแสดงความยินดีนะครับเนื่องในโอกาสที่อาจารย์เนี่ยเป็นดาวดวงที่200นะครับก็อยากจะเชิญอาจารย์สดใสนะครับตัดเค้กนะครับแล้วเราจะนำเค้กดังกล่าวนี้นะครับไปแจกจ่ายกันด้านนอกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเราชิมเค้กกันนะครับผม
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราจะถือมีดนะคะ เป็นมีดตัดเค้กนะคะอาจารย์
ใช่ครับต้องช่วยคุณจอยหรือว่าอาจารย์
ให้พวงมาลัยแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวฝากเก็บพวงมาลัยแป๊บนึง อันนี้นะคะเป็นมีดนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดลงไปที่เค้กนะคะหนึ่งครั้งนะคะอาจารย์ ได้ไหมคะ
ไม่ขึ้นมานิดนึงได้ไหม นิดนึงนะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
หนูใช้แรงหนู ยายแก่แล้วไม่มีแรง
เราเหรอพูดกับเราเหรอ
ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
มองกล้องนิดนึงค่ะมองกล้องนิดนึงหน้านิดนึงค่ะ
นี้นะครับ
โอเคค่ะได้เท่านี้ประมาณนี้ได้
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะนำเค้กไปด้านนอกนะครับใครที่อยากชิมนะครับเดี๋ยวเรามีให้ชิมด้านนอกนะครับหลังจบพิธีนะครับผมก็เลยนิดนึงนะครับแต่ว่าเรามีขนมที่รับรองอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผม ขอเชิญพูดอะไรสักนิดนึงครับ อยากให้อาจารย์พูดทักทายแขกนะครับ แล้วก็กล่าวความรู้สึก
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ต่างๆนะครับ
วันนี้รู้สึกปลื้มใจเหลือเกินเห็นทุกคนอยู่ที่นี่ รู้แล้วเราความสุขเนี่ย หาได้ไม่ยากอ่ะขอให้เรารักกัน ให้เราหวังดีต่อกัน เราอยากให้ความสนุกแก่กันและกัน อย่างที่ทุกคนอยู่ในที่นี้เนี่ย ทำให้คนอื่นมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทำบุญไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไป ไม่มีอะไรดีไปกว่าหน้ายิ้ม ที่มองมายังเรา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่ต้องคิด เปรียบเทียบกับใคร ตัวเราคือตัวเรา เรามีความสุขแค่นี้พอแล้ว ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ มีความน่ารักน่าเอ็นดูอย่างที่เห็นเนี่ยชื่นใจเหลือเกินสำหรับคนแก่อายุ100 กว่า ขอบคุณค่ะแล้วมาให้เห็นหน้าบ่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีได้ทุกอย่างสมความปรารถนา แล้วสบายใจ รักมากมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
รักเช่นกันค่ะ
ไม่อยากไปแต่ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้อาจารย์สดใสสักนิดนึงนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายรูปร่วมกันนะครับวันนี้อยากจะต้องขอรบกวนถ่ายรูปเป็นกลุ่ม
นี่
นี่นะครับผมถ่ายเป็นกลุ่มถ่ายเป็นหมู่นะครับ
จริง จริงแล้วอยากเชิญครูแอลตัวแทนลูกศิษย์พูดกับครูหน่อย
ได้ครับได้
หรือป้าจี้อะไรเงี้ย
ได้ครับ
หรือป้าจี้อะไรเงี้ย ป้าจี้เนี่ย
เห็นอะไรเงียบๆนิ่งๆแล้วไม่ใช่อาจารย์สดใสค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมเอารู้สึกไงอยากให้ฉันพูดเลยสิคะเราต้อง สดใสเราต้องสดใสเพราะว่าเราไม่ได้มางานราชการนะคะ
ป้าจี้
เราไม่ได้พบผู้ว่านะเรากำลังพบอาจารย์สดใสค่ะถ้าเห็นด้วยเดี๋ยวจะมีนักร้องที่เป็นนักร้องจริงๆในเพลง See You Polka ร้องอีกครั้งหนึ่งให้อาจารย์เห็นด้วยไหมคะ อยู่บ้านคงไม่มีคนพูดด้วยนะเนี่ยมันคุยกันอยู่แถวเนี้ย ใครอะที่เป็นนักร้อง
ป้าจี้เป็นตัวแทนลูกศิษย์ พูดกับใจเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เขา ไม่ใช่คือรอยยิ้มเราเป็นเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใครนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวพี่แอ๋วจะมาพูดในนามของ ไม่เดี๋ยวก่อนสิคะนะเราจะมาร้องเพลงก่อน
อ่ะ
มา
ได้เลย
โอเค
หนูร้องกับอาจารย์ เผื่ออาจารย์ร้องเอายืนเหรอยังไม่ได้ถ่าย
เอาแล้วนะคะ เริ่มต้นค่ะ นะคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวนะคะ Come on and play the CU polka.
And you will pass.
And you will pass the exam.
Come on and play the CU polka.
See you
Will go
Boom, boom, night and day. Don't ever
Stop to boom boom bang and you will pass the exam.
C U
Boom malaka.
Boom laka, bo bo bo, chikalaka, cho cho cho, boom laka bo, chikalaka cho. Who are we? Chulalongkorn, can you see?
ปัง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 
เป็นซี
ต่อไม่ต่อ
Come on and play the CU polka.
ไม่เป็นซี we see you girl
And you will know that
ไม่เลย
That life is good. Come on and play the CU polka.
ซี
Throw all the school
so all your
books away. Come on and play the See you polka.
Forget those lectures.
And be gay. Don't ever stop the boom boom bang and you will pass through the exam. Let's go and see you way. Boom balaka, bo bo bo, shikalaka, show show show, boom balaka bo, shikalaka show.
Who are we? จุฬาลงกรณ์ Can you see ลา
When see you boy say
Boom
shikalaka, they mean to say
Dear
I love you.
When see you girl say
Shikalaka, they mean to say I love you too. So let us sing this see you polka. Let's fall in love on
you way.
Let's fall in love on
See you way.
ทุกคนนะทุกคนนะ
Don't ever stop the boom boom bang and you will pass through the exam. Let's go on see you
way.
ใครยังไม่ได้สู่ขอไปสู่ขอกันจ้า
อะไรนะคะ
ไม่มีใครขอแล้วค่ะ
ไป
ไปไหน
ขู่เอาก็ได้
ไปขอเขายังไม่ให้เลยแถมปฏิทินก็เอาแต่ปฏิทินนะจ๊ะ
ลองผสมรักดูสิ ขู่แต่งงานเมื่อไหร่
ถ้าเป็นลมเนี่ยประโยคเนี้ย มันสะเทือนหลายคนนะอาจารย์
ศิษย์เอกก็กระเทือน คนนี้ทำคนนี้คนนี้
อัชราพันธ์
อัชราพันธ์พี่จี๊ด
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว ไปแล้ว อาจารย์คะพวกเราทุกคนรักอาจารย์มากๆนะคะ ขอเป็นพลังใจ ให้กับอาจารย์ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของเรา สำหรับคนที่ก็มีบางคนที่ไม่ได้ เรียนกับอาจารย์นะคะ ขอเล่าให้ฟังว่าเวลาที่อาจารย์สอนอาจารย์ไม่ได้สอนแต่เฉพาะวิชา อาจารย์สอนความเป็นคน นอกจากความเป็นคนแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่ายังไม่พอต้องเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นการเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องตีความเองว่าควรจะเป็นยังไง และอาจารย์จะเป็นคนบอกรักลูกศิษย์ก่อน คงจะเห็นที่เมื่อกี้นี้ขึ้นมาเป็นแผ่นที่เป็นสีแดงนะคะ อาจารย์จะพูดตลอดเวลาเลย ในเรื่องของการรักกันไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรกับใคร เราก็คือเรา และอาจารย์เป็นคนที่ไม่เคยว่าใครเลยนะจริงๆ ไม่ดุไม่ว่าไม่ตำหนิ เพราะว่า เรียนกับอาจารย์แล้วก็พอดีก็ได้เล่นละครเราก็โอ้โหเล่นละครอาจารย์กำกับเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นมากเลย แล้วอาจารย์ก็จะบอกเราว่าไอ้จี้ ดีมากเลย แต่หลังจากนั้นจะบอกแต่ว่า เพราะฉะนั้นจากคำว่าแต่นี่ยาวมากเลย แต่ไม่ได้ว่าแบบตำหนินะนี่แต่เราคิดว่าอย่างเงี้ยดีไหม อย่างนี้นะแกลองไหมแกลองก็แล้วกันนะเอาค่ะแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ประทับใจที่สุดเดี๋ยวอาจารย์เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะจบแล้วนะ ไม่ได้เจออาจารย์ง่ายๆขอคุยด้วยหน่อยเนาะ นะคะโอเค อาจารย์เวลากำกับเรามาจะเป็นคนตรงต่อเวลามากและจะตรงต่อเวลายิ่งขึ้นเมื่อ ฉันไปแล้วนะแกฉันไปแล้วนะแก รถหมอตรงมาจอดหน้าตึก 3-4 โมงเย็นไม่มีอะไร ตรงเวลาเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ให้ทุกอย่างเรานะคะแล้วก็หลายคนต่อหลายคนที่เห็นหน้าในวันนี้มีอาชีพอยู่วันนี้มีชีวิตที่ดีอยู่วันนี้ลืมไม่ได้เลย สำหรับอาจารย์ค่ะกราบขอบคุณกราบแทบเท้าด้วยความเคารพ
ครับผม เพื่อจะไม่รบกวนเวลาอาจารย์มากเกินไปเดี๋ยวขอเป็นช่วงสุดท้ายนะครับขอเชิญถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์นะครับจะขอภาพเป็น